แดดตอนเช้าที่ส่องเข้ามา ที่บนหมอนมีรอยน้ำตา ฉันอยากจะรู้ว่าใจเธอนั้นคิดยังไง6 ชั่วโมงที่ไม่ได้นอนมองแต่หมอนที่เธอซื้อให้ จะหลับได้ไหม เมื่อใจคิดถึงแต่ภาพเธอ นึกถึงภาพดีๆวันนี้แล้วเศร้านึกถึงภาพที่เราเคยอยู่ด้วยกัน น้ำตาของฉันไม่อาจหยุดมันได้สักที นึกถึงภาพที่เธอหลับตาใกล้ๆให้ฉันพักพิงใจที่มองไม่นี้ จบแล้วคนนี้ทุกภาพที่มีไม่หวนมา6 โมงเย็นของทุกทุกวัน คือเวลาที่โทรหากัน เหลือเพียงแค่ฉันกับฝันที่จางลงทุกที นึกถึงภาพดีๆวันนี้แล้วเศร้านึกถึงภาพที่เราเคยอยู่ด้วยกัน น้ำตาของฉันไม่อาจหยุดมันได้สักที นึกถึงภาพที่เธอหลับตาใกล้ๆให้ฉันพักพิงใจที่มองไม่นี้ จบแล้วคนนี้ทุกภาพที่มีไม่หวนมา ร้องกัน นึกถึงภาพที่เธอหลับตาใกล้ๆให้ฉันพักพิงใจที่มองไม่นี้ จบแล้วคนนี้ทุกภาพที่มี ไม่หวนมา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห คนดูเยอะกว่าที่หนูคิดนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้โห เพิ่งร้องไปเพลงแรกแบงค์เทามาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เพลงที่จบไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตของแก้มเลยนะคะ จ้า โอ้โห มีพวงมาลัยด้วย อันนี้เป็นพวงมาลัยแรกในคอนเสิร์ตแรกของแก้มเลยนะคะ โอ้โหยินดีค่ะแบบไหนก็ยินดี โอ้น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะน่ารักมากน่ารักมากโอเคก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวให้แก้มเยอะๆนะคะสามารถไปติดตามทางช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะจ๊ะ